สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่เกม Valheim กันอีกแล้วทุกคนสำหรับ part ที่แล้วเนี่ย ถ้าที่จำได้นะ ก็น่าจะไปตีบอสกวางใช่ไหมทุกคน แล้วผมก็ ฟาร์มยาวๆเลยนะทุกคน แล้วก็มีแบบ โอ้โห monster มาบุกบ้านนะครับ เต็มเลยนะทุกคน คอกหมูผมนี่แหกหมดเลยนะทุกคน หมูที่ผมเลี้ยงนี่คือตายหมดเลยนะครับ ทีนี้ผมก็เลยได้ทำการนะครับ สร้างกำแพงแบบนี้ทุกคนนี่ สร้างกำแพงแบบนี้เลยนะครับ เอาไว้รอบบ้านของเราเลยนะ เวลา monster มันจะมาตีเนี่ย มันก็จะโดนกำแพงตรงนี้ลงก่อนนะครับ เราสามารถไปเคลียร์ข้างนอกกำแพงได้นั่นเองนะทุกคน โดยที่จะไม่ถึงตัวบ้านในทันทีนะทุกคน แต่ถ้าเกิดว่ามันมาเยอะแล้ว troll มาด้วยหรืออะไรเงี้ย ก็อาจจะทำให้กำแพงเนี่ยมันพังได้นะ อันนี้เราก็ต้องเตรียมค้อนไปด้วยนะทุกคน เพื่อที่จะแบบซ่อมนะครับผม แล้วทีนี้ผมก็ ได้ทำการแบบโอ้โหสร้างบ้านนะครับ แล้วก็แบบ renovate บ้านครั้งใหญ่นะทุกคน ถ้าเกิดทุกคนจำได้เนี่ยบ้านผมก็จะเป็นหลังเล็กๆใช่ไหม แต่ตอนนี้ทุกคนมาดูกันครับผม ชืบ โอ้โหเป็นไง หลังเบ้อเริ่มเลยทุกคน <laughs> คือมันทำไปทำมามันเพลินนะครับผม แล้วก็แบบ สร้างแบบว่ายิ่งใหญ่เลยนะทุกคน ทุกคนสังเกตดูปล่องไฟนะ จะมีปล่องไฟทั้งหมด2ปล่องเลยนะทุกคน ก็คือแบบให้มันยิ่งใหญ่อลังการไปเลยนะครับ คือแบบเท่มากนะ แล้วก็ผมได้เลี้ยงคอกหมูใหม่แล้วนี่เลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังแบบออกลูกนะ ออกลูกออกหลานกันนะทุกคน เดี๋ยวให้อาหารด้วยนี่ เอาไปกิน1อันประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็กำแพงของผมเนี่ยก็จะตีแบบเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะทุกคน รอบฐานของเราเลยนะ monster จะได้เข้ามาไม่ได้นะครับ แต่เผอิญว่าผมลืมปิดประตูทุกคน ไอ้นี่เข้ามานี่ ไอ้เกรลิงเข้ามาทุกคน ก็เลยขังมันซะเลยนะครับ <laughs> ขังให้มันอยู่ในนี้ซะเลยนะ เดี๋ยวเราไปทัวร์บ้านกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับผม อาจจะทัวร์ไม่เยอะเนาะ ก็หน้าบ้านของเราก็จะตกแต่งด้วยแบบไม้ทั้งหมดเลยนะครับ บ้านนี้เป็นบ้านไม้ทั้งหมดเนาะ เพราะว่าของที่เราสามารถ craft ได้ในตอนนี้มีแค่นี้เลยนะครับ โอ้โห ฝนตกด้วยทุกคน ก็มีประมาณนี้เลยนะนี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบชานบ้านนะครับ นี่เราสามารถมานั่งตรงนี้ได้หรืออะไรได้เนาะ แต่ก็ยังเคยกันทุกคน ตอนนี้เรายังไม่สามารถทำเฟอร์นิเจอร์อะไรได้เลยเนาะ เพราะว่ามันยังแบบยังทำไม่ได้อะมันยังไม่มีที่ craft อะไรอย่างงี้นะครับ ของยังไม่ครบเนาะ นี่ก็มีประมาณนี้ สองข้างจะเหมือนกันเลยนะครับ นี่อันนี้เราเข้าไปข้างในนะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูตรงกลางก่อนนะครับ นี่ตรงกลางก็คือเป็นปล่องไฟแบบนี้นะครับ นี่มีที่ย่างเนื้อด้วยนะ มีทั้งหมดอยู่4จุดนะครับผมที่ย่างเนื้อเนาะ นี่มีปล่องไฟ2อัน ด้านขวามือของบ้านนะครับ ก็จะเป็นที่นอนของเรานะครับ นี่เลยที่นอนนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นห้องใต้บันไดใช่ไหมครับ นี่ เราก็สามารถเปิดไปได้นะ ชืบแล้วเดินเข้าไปก็จะเป็นหีบอีก2อันนะครับ ตรงนี้เลยเนาะ เป็นหีบส่วนตัวนะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ เก็บไว้ก่อนเนาะ นี่ประมาณนี้เลยทุกคน ตรงนี้ก็มีประตูเปิดออกไปข้างนอกได้ด้วยนะครับ โอ้โห ฝนโหมกระหน่ำมาก ตอนแรกว่าจะไปหาแร่ในวันนี้เนี่ย น่าจะต้องนอนก่อนนะครับ เพราะว่า ฝนตกหนักมากเลยนะครับ พอมาทางซ้ายมือเนี่ย ตรงนี้จะเป็น ห้องคลังของเราเนาะที่เราเคยทำกันไว้ใช่ไหมทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการนะครับ ใส่กล่องที่มันเป็นแบบแนวนี้นะทุกคนนี่ เดี๋ยวให้ดูนะ อยู่ไหนวะ นี่เป็นแนวแบบนี้นะครับ นี่มันจะได้ใส่กล่องได้เยอะๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะทุกคน ก็ตรงนี้นะครับ ผมจะมีป้ายบอกเลยนะว่าอันนี้คืออะไรอะไรนะครับ หัว monster ของมีค่ามีแร่วัตถุดิบอะไรอย่างนี้เนาะ นี่เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ แล้วเราก็มาดูนี่ของที่เราใส่เอาไว้ก็เป็นหมวดหมู่ไว้นะครับผมเวลาเราเอาของมาใส่เรามาเติมเนี่ย เราก็จะได้รู้นะครับว่าเอ้ยหีบนี้มันใส่อะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเค ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะการทำงานของเรานะครับ สามารถซ่อมแซมอะไรได้เนาะ นี่มีที่อัปเกรดโต๊ะเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปข้างบนดูบ้างนะครับ นี่ชั้นบนเป็นไงนะครับ ไปดูกันเลย ชั้นบนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่มีห้องใต้บันไดอีกแล้วนะ นี่ตรงนี้ยังไม่ได้เอาหีบมาใส่นะครับ ของยังไม่พอ ก็ตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนกับชั้นอเนกประสงค์นะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาแต่งเติมอีกทีว่าจะเป็นพื้นที่อะไรนะครับ นี่ แล้วก็ขึ้นไปชั้น3นะครับ ชั้น3นี่คือดาดฟ้าแล้วนะครับ นี่หลังคาผมก็ได้ทำใหม่นะทำเป็นแนวนี้นะครับ นี่เป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็คือดาดฟ้าข้างบนนะครับ นี่ ดาดฟ้าข้างบนเนี่ยผมจะติดคบเพลิงเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเรากลับบ้านในตอนมืดหรืออะไรอย่างเงี้ย เราจะได้เห็นไฟนะครับ เราจะได้เห็นแสงสว่างของบ้านเราเนาะ เราจะได้รู้ว่า เอ้ย ใกล้ถึงบ้านแล้วนะ อะไรอย่างงี้นะครับ นี่ ทางด้านนี้ก็เหมือนกันเนาะ นี่เหมือนกันเลยนะครับ มีห้อง ใต้บันไดอีกแล้วนะครับ ตรงนี้จะมีหีบด้วย นี่เจ๋งไปเลย ประมาณนี้ทุกคนสำหรับการสร้างบ้านของผมเนาะ ก็สร้างไปสร้างมานะครับ มันเพลินไปนิดนึงนะ <laughs> ก็ไม่นิดนะ ก็แบบโอ้โห ทั้งวันทั้งคืนเหมือนกันนะ มันเพลินมากเลยนะครับ ประมาณนี้ครับผม ทีนี้เดี๋ยววันนี้ฝนตกใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะทำการนอนสักตื่นหนึ่งนะทุกคน แล้วเราก็จะไปขุดแร่กันนะ ทีนี้ทุกคนงงใช่ไหมว่าขุดแร่ยังไงนะครับ เราก็ต้องไปที่ป่าดำก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเจอไบโอมป่าดำแล้วนะทุกคน ไบโอมป่าดำก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ผมได้ทำการแบบ mark จุดเอาไว้แล้วนะ มี dungeon กระดูกด้วยนะทุกคน เอออย่างเงี้ยน่ากลัวมากๆเลยนะครับ นี่จะเจอ2ที่นะครับ เจอตรงนี้ป่าดำ1ที่ แล้วก็อีกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปในโซนนี้กันนะ แล้วก็มีอะไรอีกเอ่ย อ๋อ ไอ้พวกเครื่องมือของเรานะครับ เครื่องมือเนี่ยผมได้ทำเป็นมีดหินเหล็กไฟมาด้วยนะ ตรงนี้นะครับ damage จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ แต่ว่า ความเร็วในการโจมตีเนี่ยค่อนข้างสูงนะ แล้วก็มีเจ้านี่นะครับ เป็นอีเตอร์เขากวางนั่นเองนะ อีเตอร์เขากวางทำได้จากไงนะครับผม ทำได้จากเฮ้ยเดี๋ยว ป่าสั่นไหว monster มาบุกทุกคน โอ้โห แล้วมาบุกตอนนี้ ให้ตายเถอะ แป๊บนึงนะ มาดิมาใช้ขวานนี่แหละ มันมากันแล้วทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมไปดูประตูฝั่งนู้นก่อนนะครับปิดอยู่ป่ะเฮ้ยปิดอยู่โอเค ตอนนี้ มี monster มาตีบ้านเรานะครับ เราต้อง ขอกินข้าวก่อนเลยแล้วกัน นะขอกินข้าวแบบเต็มๆนี่ไงมาดิ จึ๊กจึ๊ก มา โอ้โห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  โอ้โหเยอะจังวะ มาดิมาดิมาดิ ปิดประตูก่อนปิดประตูก่อนโอ้โหปิดไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดประตูไม่ได้โอ้ยเฮ้ยเยอะจังวะ อุ้ยโอ้โหมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ เฮ้ยมันไปตีหมูเรามันไปตีหมูเราอีกแล้ว มัน <laughs> ไปตีหมูเราอีกแล้วเดี๋ยว ไอ้บ้าเอ้ย stamina หมด ดี stamina ก่อน ตีนี่นะขวานแรงสุดรีบปิดประตูก่อนโอ้ย ไม่น่าเปิดเลย ปิดประตู มาดิ มาดิมาดิอุ้ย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 โอ้โหอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วอ่ะ มาน้ำหมดทุกคนมันจะตีหมูเรา <laughs> มันจะตีหมูเรา ไอ้บ้านี่ จัดการทีละตัวทุกคน ไอ้บ้าเอ้ย อย่าเพิ่งตีหมูกู อย่าเพิ่งตีหมูกูเว้ย หนีก่อนโอ้โหเลือดเราก็จะหมดนะครับเปลี่ยนเป็นธนูทุกคน โอเคได้เวลายิง เฮ้ยเฮ้ยอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆดิวะ เฮ้ยหมูเรา แป๊บนึงนะผมต้องไปซ่อมก่อน ซ่อมไอ้บ้าเอ้ยมันทุบโต๊ะมันทุบโต๊ะเรา โอเคซ่อมเสร็จแล้ว เฮ้ยทางนั้น มานี่ดิมันต้องสักทีดิ ไอ้ ตาย รีบเกิดแล้ว มาเลดบ้านอะไรตอนนี้วันนี้ เร็วๆสิวะ โอ้โหเป็นอะไรที่แบบโหลดช้ามาก <laughs> บ้านแหกมาแล้วทุกคน ไม่น่าเปิดประตู <laughs> สงสัยต้องทำใหม่แล้วทุกคนสงสัยต้องทำเป็นบันไดนะครับ ไปเร็ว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  let's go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  ของเราอยู่ไหนของเราอยู่ไหน ใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ชุดก่อนใส่ชุดก่อนจังหวะนี้ ใส่ชุดอุ้ยหมูเรามันพ่นควัน ไอพ่อมดไอชาแมนไอชาแมนไอชาแมน โอ้โหหมูเราเหลือ2ตัวยังได้อยู่ มาดีดีมาดีดีมาดีดี ไอ้บ้าเอ้ยนี่ผสมเรา ไปลงทุกคนปิดประตูโอ้โหไอ้เชี่ยตัวมันเริ่มเลย มาดิมาดิมาดิ มา มา ขวานนี่แหละพอทุบสถาบันบอกเลยโหดสุดแล้วขวานเนี่ย ไอตัวใหญ่อะดูดิตัวใหญ่มันถือกระบอก <laughs> ไอเวรเอ้ย มาทีละตัว เฮ้ย ไม่โดนหรอกเพื่อน ถึกจังวะ ไม่โดนเลยอะไรวะเนี่ย มันมาแล้วเอ้ยไม่โดนหรอกเพื่อน มึงตัวสุดท้ายใช่ไหมมึงตัวสุดท้ายใช่ไหม มาแลกกันเลยมาแลกกันเลย น่าจะหมดแล้วนะทุกคน หมดจังวะเนี่ย โอ้โห เกือบตายไม่ใช่เกือบตายดิตายไปแล้วรอบหนึ่งไอ้บ้าเอ้ย แป๊บนึงนะทุกคนวางโต๊ะก่อนนะ วางโต๊ะแบบนี้นะครับแล้วก็ซ่อมก่อนนะครับ โหประตูเราเกือบพังอ่ะ โอเค ซ่อมแซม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  น่าจะเรียบร้อยละ แต่เราไปซ่อมในบ้านต่อนะครับโอ้โห ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะมาเลดบ้านในตอนเปิดคลิป อีกบ้า <laughs> ไอ้แกลิงตัวนี้ แจ้งข่าวใช่ไหมนายนะฮะอันนี้ผมจำมาได้นะทุกคน มันแอบเข้ามา โอ้โหแล้วหมูอีกแล้วหมูของข้า ดีนะยังเหลือเนี่ย โอ้โห ยังเหลือ2ตัวนะฮะยังดียังดี แต่ที่หลังผมต้องห้ามเปิดประตูแล้วว่ะคือมันผิดที่ผมเองนี่แหละที่ไปเปิดประตูนะครับ แต่ว่าแบบคือจะไปเปิดประตูตีมันนั่นแหละแต่ว่าทีเนี้ยพอเปิดปุ๊บโอ้โหแม่งแขกเข้ามาเต็มเลย นะครับผมสงสัยต้องทำเป็นบันไดนะทุกคนบันไดออกไปนะครับ น่าจะดีกว่านะครับ ตรงนี้นี่เราสร้างโต๊ะไปด้วยนะครับแล้วก็ น่าจะต้องทำเป็นบันไดแบบนี้นะครับ นี่ เนี่ยบันไดออกไปนะครับ เนี่ยเราจะต้องทำเป็นแบบนี้ก่อนอ่ะเนี่ย เวลาเราออกเราก็กระโดดชึบไหนใครมาป่วนบ้านข้าอะไรอย่างงี้นะครับผม เปิดประตูนี่คือแบบโอเคเวลคัมเพื่อนเข้ามาเลย <laughs> โคตรเชี่ยเลย อ่ะทุกคนน่าจะ หมดแล้วนะครับสำหรับ monster ที่มาตีบ้านนะหมูเราก็เหลือ2ตัวนะทุกคน ไปถ้างั้นผมขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับทุกคนถ้างั้นก็ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวจะเข้าบ้าน <laughs> กำลังจะตัดคลิปเลยโอเคทุกคนถ้างั้นก็เจอกันครับผม โอเคทุกคน มาละเช้าแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมเอาของไปซ่อมนิดนึงนะครับโหเมื่อกี้ตายคืออย่างนี้นะทุกคนถ้าเกิดเวลาเราตายเนี่ยก็คือ skill ของเราเนี่ยมันก็จะลดลงไปด้วยนั่นเองนะครับผม skill ผมลดลงไปเลยโคตรเซ็งเลย ไม่น่าตายเลย ซ่อมของก่อนนะทุกคน อ่ะโอเคเรียบร้อยทุกคนทีนี้ เดี๋ยวผมจะเอาของมาเก็บก่อนนะครับของที่เราไม่ได้ใช้นะอันนี้คือได้จากมอนเมื่อกี้มาเนาะ อ่ะโอเคทุกคนน่าจะได้แล้วนะครับทีนี้ ผมลืมบอกไปเลยนะอีเตอร์นะที่เราคุยกันว่า <laughs> ก็คือเราไปตีบอสกวางมาได้แล้วใช่ไหมเราก็จะได้เขามันมาเนาะแล้วเราก็เอาเขามันเนี่ยมา craft เป็นอีเตอร์ได้นะครับอีเตอร์เนี่ยเราสามารถขุดแร่ได้นั่นเองนะทีนี้เราจะหาแร่ได้ที่ไหนนะครับที่แรกที่เราจะหาได้เนี่ยก็คือในป่าดำนั่นเองนะอย่างที่ผมบอกไปเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะไปป่าดำนะครับผมได้ทำทางเดินได้หมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปนะ โอเคน่าจะมีประมาณนี้เดี๋ยวผมเอาเบอร์รี่ไปเก็บด้วยนะแป๊บนึงนะครับนี่เลยอันนี้เป็นกล่องเก็บอาหารของเรานะผมไปจับปลามาได้ด้วยนะทุกคนมันเกยตื้นอยู่นะผมก็เลยได้มาด้วย1ตัวนะครับผมเป็นปลา perch นะครับผมก็จัดไปครับผมอันนี้ผมเอาอีเตอร์ไป3อันนะครับผมน่าจะพอ อ่ะทุกคน let's go เลยแล้วกันนะครับผมปิดประตูเรียบร้อย ไปแล้วเจ้าแกลิง ฝากดูแลบ้านด้วยนะ <laughs> โอเคทีนี้นะครับผมได้ทำที่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันนะทุกคน พอมาถึงตรงนี้นะครับผมได้ทำรังผึ้งเอาไว้นะครับ รังผึ้งเนี่ยก็ทำง่ายๆนะทุกคนถ้าเกิดทุกคนเจอผึ้งเนี่ยก็ไปตีรังมันนะทุกคนแล้วเราก็จะได้นางพญามาใช่ไหมครับได้นางพญามาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถคราฟได้เลยนะวิธีการคราฟก็ง่ายมากๆเลยนะครับนี่เลยนะครับใช้ไม้10แล้วก็ราชินีผึ้งนะครับแล้วเราก็หาต้นไม้หรือทำเสาไม้ก็ได้นะอยู่ให้มันห่างๆกันนิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าเราไปติ๊กอย่างนี้เราบอกว่าผึ้งมีความสุขเนี่ยมันก็จะผลิตน้ำผึ้งให้เราแต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ให้มันอยู่ชิดกันมากเกินไปเนี่ยผึ้งก็ไม่มีความสุขนะครับแล้วก็มันจะไม่สามารถผลิตน้ำผึ้งได้นั่นเองนะโอเคตอนนี้เราเก็บน้ำผึ้งมาแล้วน้ำผึ้งเนี่ยจะเพิ่ม stamina ได้เยอะมากๆเลยนะครับผมอันนี้ผมได้ทำทางให้หมดแล้วนะครับทำทางไปที่ ป่าดำนะครับผมนี่วิ่งไปได้เลยนะ เป็นไง โหอย่างชิลทุกคน คือผมทำทางถึงที่เลยนะครับนี่เดินไปเลย ก็นั่นแหละครับ คือว่างนะทุกคนเฮ้ยนั่นมันแกลิง นี่นะ มาอยู่ข้างในได้ไงวะเนี่ย น่าจะเข้ามาทางซอกแน่เลย ไปครับผม คือผมได้แบบ เกือบๆเข้าไปในป่าดำนะแล้วก็มีเจ้าโทรนะครับผมมาตีผมด้วยนะโอ้โหโคตรเซ็ง ตัวแบบใหญ่มากเลยทุกคน <laughs> ไม่รู้จะเอามันลงยังไงเนี่ยถ้าเกิดมันกลับมาถึงบ้านเนี่ย เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาถึงเขตป่าดำแล้วนะทุกคนทุกคนสังเกตดูนะต้นไม้ของป่าดำเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่จะเป็นแบบ เฮ้ยอะไร อ๋อ นี่ทุกคนดูดิ ผีโครงกระดูกมาแล้ว โอ้โหต้นไม้จะเป็นในคล้ายต้นสนแบบนี้นะครับ ที่ป่าดำอะเนาะมันชื่อต้นเฟอร์มั้งต้นเนี้ยในเกมที่มันเขียนไว้นะเห็นไหมทุกคนถ้าเกิดว่าเราทำอย่างนี้ไว้เนี่ย monster จะไม่มาตีเรานะครับเห็นปะ มันจะเดินโง่ๆแบบนี้นะครับนี่ตีก็ตีไม่โดนฮ่าฮ่า ผมได้เอาโล่มาบอกว่าผมไม่ได้เอาโล่มาด้วยวะ มาสู้เลย มาดิเจ้าโครงกระดูก ต้องให้มันตีทีนึงก่อนนะครับแล้วเราก็เดินหนีเราก็หวดมันอย่างนี้ นี่ไงเรา เราก็จะได้เป็นเศษกระดูกมานั่นเองนะทุกคน แล้วทางเดินเนี่ยผมจะปิดด้วยประตูแบบนี้นะครับ นี่ เราก็เปิดออกไปเลย เราก็ไปเลยทุกคนลุย let's go นี่คือเขตป่าดำแล้วนะทุกคน ทีนี้ เรามาทำอะไรที่ป่าดำเราก็มาหาแร่เนาะ ไปครับ เป็นแร่ทองแดงนะทุกคน มันจะเป็นก้อนเนี่ยแบบคล้ายๆก้อนหินเลยนะครับ ไปเข้าไปเลยนะครับ โอ้โห ไม่ได้เข้ามานานน่ากลัวมาก โอเคไป เราเจอเห็ดเราเจออะไรเราเก็บมาด้วยนะครับ เฮ้ย นี่มันเจ้าเกรริง โอ้โหหมีตาสีฟ้า ไอ้ตาสีฟ้านี่คือแบบเป็นอีกขั้นนึงของเกริงนะทุกคน ทุกคนต้องระวังด้วยนะครับ มอดี้ มอดี้ เอ้ย ตีไม่โดนเลย <laughs> ไปเก็บของก่อนครับ ถือ ป่าดำนี้ก็ค่อนข้างอันตรายทุกคน ทุกคนก็ต้องระวังด้วยนะ ถ้าเกิดว่าจะเข้าป่าดำเนี่ย ผมก็แนะนำให้ craft ชุดมานะ เป็นชุดหนังนะครับผม ชุดหนังเซตหนังเลยนะครับ ยังไม่ต้องอัปเกรดก็ได้แต่ขอให้อัพมานะ ไอ้ตัวนี้มันขว้างหินได้ทุกคน ทุกคนต้องระวังนะ อสูรแคะเทาเนี่ย นี่นะ อันนี้ขวานผมได้อัปเกรดมาแล้วนะครับ มันก็เลยแรงอยู่บ้างนะ มา เฮ้ย ไอ้นั่นมันจะบอกนะ อันนั้นคือแร่อะ แป๊บหนึ่งนะครับ ไอ้บ้า นี่มันแร่ทองแดง โอ้ทุกคน โคตรโชคดีเลยอะ มาแล้วเจอแร่ทองแดงเลยนะครับ อันนี้คือแร่ทองแดงนะ ถ้าเกิดเราเจอเนี่ยให้เรา mark เอาไว้เลยนะครับ ว่าแร่ทองแดงนะครับ นี่ผมจะ mark เอาไว้ก่อนนะ โอเค เรียบร้อยนะครับ mark เอาไว้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปสำรวจต่อนะครับ แร่ตัวนี้นะครับ เราต้องขุดกลับบ้านนะ เดี๋ยวผมจะเดินสำรวจดูแถวๆนี้อีกนิดนึงนะครับ ว่ามันมีอะไรอีกไหมนะ เท่าที่ผมเจอในตอนนั้นนะที่ผมมาเนี่ย เจอ troll ด้วยนะครับ เป็นอะไรที่อันตรายมากๆเลยนะ troll เนี่ย อ๋อ มันเป็นโซน เหมือนกับเป็นป่าดำนะครับ แล้วก็ปนกับที่ราบด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเป็นต้นไม้แบบนี้คือที่ราบที่เราอยู่กันนะเนาะ นี่ ทางนู้นนะ น่าจะเป็นป่าดำแบบเต็มตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูนะ เฮ้ย ตรงนี้มีหีบด้วย โอ้ ได้เป็นของมีค่าแล้วก็ขนนกนะครับ ก็ดีอยู่นะ คือในซากปรักหักพังพวกนี้มันจะมีของด้วยนะครับ ไป สำรวจกันต่อทุกคน ป่าดำนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ค่อนข้างสวยนะ เป็นไบโอมสวยอยู่อีกที่หนึ่งนะครับผม เฮ้ย นี่แร่ทองแดงอีกแล้ว เจอแร่ทองแดงอีกแล้ว เขียนไว้ก่อน แร่ทองแดง ตอนนี้เหมือนได้ยินเสียง monster นั่นไงกูว่าแล้วเชียว สองตัวเลยเหรอ มาดิ อุ้ย ไอ้ตัวนี้ติดดาว ต้องรีบตีก่อนติดดาวเนี่ย คือมันตายยากนะทุกคน แต่ว่ามันก็จะ drop ของให้เยอะนะครับ ไอ้พวกติดดาวเนี่ย แล้วก็จะได้เป็น ดวงตานะครับของ Great Wolf ด้วยนะ มันก็คือไอ้ตัวนี้แหละ ไอ้ตัวเมื่อกี้แหละ อันนี้คือบลูเบอร์รี่นะครับผม โอ้โห เพิ่งได้เลย เก็บมาผม เอาไปทำอาหารได้นะ บลูเบอร์รี่เนี่ย ในภายภาคหน้านะครับ อันนี้เป็นหนามนะครับ เก็บมาด้วย นี่เป็น item ประจำ biome นะครับผม เก็บมา เป็นพวกวัตถุดิบต่างๆเนาะ แถวนี้มีอะไรอีกไหม เดินทัวร์เดินทัวร์เฮ้ยตรงนั้นมี ถ้าเกิดว่ามีพวกอย่างเงี้ยมีบ้านมีอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าจะมี monster อยู่แถวนั้นนะครับ โอ้โห มีไอตัวบิ๊กเบิ้มด้วยเหรอ โอ้ยไอ้นี่ติดดาว โอเคทุกคนหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนอุ้ยเหี้ยไอ้บ้าโถ โอ้ยไอ้เวน ตูดเต็มจอเลย <laughs> ไอ้บ้า ตูดเต็มจอเลยเมื่อกี้โอ้โห เอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมได้มาถึง ป่าดำแล้วนะทุกคน แล้วผมจะ <laughs> ไปเก็บศพนะโอ้โหเมื่อกี้คือแบบ เฮ้ยแค้นมันเหลือเกินตอนนี้เจ็บใจมากยังสู้มันไม่ได้นะครับ ไอ้พวกโทรเนี่ย เฮ้ยโหนั่นไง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  โหนั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมต้อง speedrun ไปเก็บของก่อนนะครับ ชึบเก็บของมาชึบแล้วก็ไปละกูไปละกูไม่อยู่แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สับตีนแตกทุกคนจังหวะนี้ สับตีนแตก มืด ชึบแล้วก็ใส่ชุดใส่ชุดชุดชุดอยู่ไหนชุดชุดโอเค ใส่ไปครับผม ชึบอุ้ยจะพึ่งโอ้มันคว้างหินใส่ ไอ้พวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เลือดเรามีแค่25นะครับต้องกินข้าวก่อนโอเค เพิ่มเลือดอยู่แป๊บนึง โอเคมี เกริ่ง มา2-3ตัวโอ้โห มาเยอะจังวะ มาเยอะจังวะมาเยอะจังวะมาเยอะจังวะหือ โอเคโทรนไม่มาด้วยใช่ไหม คือบางทีเนี่ยโทรมันจะตามเรามาด้วยนะครับเราต้องระวังดีๆนะ นี่คือแร่ของเราแต่เราจะทุบแร่นี้ไปนะครับไปเราขึ้นไปข้างบนก่อนนะ แนะนำว่าให้ทุบจากข้างบนลงล่างนะครับแบบนี้เนาะ มันจะง่ายกว่าเนาะ โอเคมาเดี๋ยวจัดการไอ้นั่นก่อนปลาหินเนาะแก๊งปลาหิน มาดิสักทีดิสักทีดิเราเนี่ยหือแรงไหมธนูฉันแรงไหมล่ะเพื่อน เอ้ยโอ้โหมันหลบ ได้ดินี่ไง เอาของมา โอเค แล้วเราก็จะใช้อีเตอร์นะครับถือไว้ในมือแล้วก็ทุบได้เลยนะครับนี่ทุบไปเลยนะทุกคน ทุบไปเรื่อยๆชึบ มันช่างแข็งเหลือเกิน ทุบเข้าไหมเนี่ย <laughs> ทุบแบบเหมือนจะไม่เข้าแต่ก็เข้านะ มาทุบไปเรื่อยครับ เราก็จะทุบอย่างนี้หมดทั้งก้อนเลยนะทุกคนแต่ถ้าเกิดว่ามันมืดแล้วเนี่ยตรงนี้ก็แล้วแต่นะว่าจะทุบต่อไหมนะครับนี่เราได้แร่ทองแดงมาแล้วนะครับ นี่แร่ทองแดงก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยทุกคน เราก็จะทุบแล้วก็เอากลับบ้านนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็จะขุดไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนที่ผมขุดเสร็จแล้วเลยแล้วกันนะครับผม ทางการก็ตัดไปเลย เอาละทุกคนหลังจากที่ผมได้ไป ขุดแร่มานะครับ ก็ได้แร่มาประมาณ 32 ก้อนนะครับทุกคน คือแร่ที่ผมขุดเนี่ยก็ยังไม่หมดนะทุกคน แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะนานมากๆนะ ผมก็เลยเอามาประมาณนี้ก่อนนะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยเราได้แร่มาแล้วเนี่ยเราก็ยังทำอะไรยังไม่ได้นะครับผม เราต้องไปที่ dungeon ของโครงกระดูกก่อนนะครับ dungeon โครงกระดูกเนี่ยผมได้เจอมา1 dungeon เนาะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นโซนนี้เลยนะครับ ก็จะ mark เอาไว้แล้วนะ เดี๋ยวเราไปที่โซนนี้กันนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปเนี่ยเราต้อง craft เป็น เจ้านี่ไปด้วยนะ เป็นคบเพลิงนะทุกคน เพราะว่ามันมืดมากๆเลยนะครับ นี่เลย craft ไปเลยประมาณสัก2อันก็ได้นะ นี่ craft ไปเลย2อัน อาวุธที่ผมจะใช้ก็น่าจะเป็นขวานก่อนนะ เพราะว่ามันแรงมากเลย แล้วก็ วงในการโจมตีเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างด้วยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตรง dungeon เลยแล้วกันนะครับผม เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็รู้สึกว่าใกล้ถึงแล้วนะ เดี๋ยวผมจะออกจากเส้นทางของผมก่อนนะ นี่ออกไปเลยนะครับ รู้สึกว่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ แต่เราเตรียมขวานรอเลยนะทุกคน อยู่แถวนี้ปะ ดูแป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ยนั่นไงนกจอดตรงนี้ นี่ไง โอเค มีสมบัติอยู่ข้างล่างอย่างนั้นหรือ ได้เลย ไปครับผม เข้า dungeon กันดีกว่า ห้องฝังศพ โอเค มาใน dungeon โครงกระดูกนะครับผม เราก็ต้องมีไฟด้วยนะ เพราะว่าในนี้มันค่อนข้างจะมืดมากๆเลยนะครับ โอ้โห เสียงน่ากลัวมาก โอเค ตรงนี้มีซ้ายกับขวานะ เดี๋ยวเราไปขวามือก่อนนะครับ ไป ขวามือมีอะไรไหมโห ตรงนี้มีเห็ด เก็บเห็ดมาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเห็ดเหลืองนะครับผม ตรงนี้ก็กินได้นะ แล้วก็ตกแต่งบ้านได้ด้วยนะ พวกเห็ดพวกอะไรนะครับ โห ตรงนั้นมีอะไรบางอย่าง แต่เรามาโซนนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้นี่ไง อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการนะครับ นั่นคือแก่นไฟเซิร์คลิงนะครับผม เก็บมาเลยนะครับ นี่เราก็จะสามารถ craft เตาหลอมแล้วก็เตาเผาถ่านได้นั่นเองนะครับ ข้างในนี้มีอะไร เฮ้ย อันนี้คือจุด spawn ทุกคน โห สองดาว สองดาว สองดาวเหรอ โอ้ย เกือบตายนะทุกคน <laughs> เจอตัว2ดาวเข้าไปกินน้ำผึ้งก่อน อึ๊บ โอเค ข้างในนี้ โอ้โห อันนี้มี ลงทะเบียนสถานที่ โอ้ อันนี้เป็นThe Elder นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นบอสตัวที่2เนาะ โอ้โห อยู่ตรงนู้นเลยทุกคน โคตรไกล ตรงนี้เราโชคดีมากเลยนะครับ เราเจอที่ไอ้นี่ด้วยนะ ที่ spawn ของบอสนะครับ อันนี้เป็นทับทิมนะผมเป็นของมีค่านะ เก็บมา แล้วก็ตรงนี้มีอะไรเนี่ย มุกอัมพันธ์นะครับ เก็บมาผม ก็จะเป็นพวกของมีค่านะครับ มุกอัมพันธ์ แล้วก็ต้องส่องดีๆนะ เพราะบางอย่างเนี่ยมันก็อยู่ใต้ดินนะครับ เอ้ย อยู่ที่พื้น ใต้ดินอะไรล่ะ อันนี้เสียดายอ่ะ น่าจะเก็บมาได้ แต่เก็บไม่ได้นะ โห ได้แก่นพลังงานเพียบเลยนะ แก่นไฟ ไป ตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาเริ่มลงแล้ว <laughs> อันนี้ทางตันใช่ไหมโอเค เราก็มาทางนี้ครับผม เดินไป ชืบแล้วก็ออกมาทางนี้ โอเค อันนี้คือทางออกใช่ป่ะ แล้วเราก็มาทางซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือยังไม่ได้ไปนะ ซ้ายมือตรงนี้ทางตัน เฮ้ย โอ้โห น้าผี ทำไมน้าผีถึงทำอย่างนี้ ตกใจหมดนะผี เราได้หัวกะโหลกมาด้วยนะครับ หัวกะโหลกสามารถสาขาเป็นโล่โครงกระดูกได้นั่นเองนะครับ มาลุยกันต่อทุกคน ในนี้มีประตูอีก2บาน เอาบานนี้ก่อนแล้วกัน บานนี้มีแต่เห็ด ขอเก็บเห็ดหน่อย เห็ดแล้วก็ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไป ประตูต่อไป ประตูต่อไป โห มีประตูอีกแล้ว ทางนี้เป็นทาง เฮ้ย ทางตันเหรอวะ ทางไม่ตันวะทุกคน เฮ้ย โอ้โห นี่ลงไปข้างล่าง ไป let's go สำหรับคนเกลียดที่แคบนี่คือแบบ อ้าว แม่งโดนหลอก ไม่มีอะไรเลย โอ้โห เร็วมาก โคตรเร็ว ไม่มีอะไรเลยปะโถเอ้ย สำหรับแบบคนเกลียดที่แคบนี่ก็น่าจะไม่ค่อยชอบดันเจี้ยนโครงกระดูกเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันอึดอัดมากๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรนะ ไปกันต่อ อุ้ย มาแล้ว นี่ โอ้โห มันมีไอ้นี่ด้วยว่ะ มันมีโล่ มันมีโล่ กระดูกตรงนี้เราเก็บมาได้นะ นี่เก็บมา เอ้า หมดแล้วเหรอ เอ้า ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เข้ามาเก็บโครงกระดูกเฉยๆนะ ไป ทางนั้นเราออกกันเลยดีกว่า เดี๋ยวนะ อันไหนทางออกวะเนี่ย ทางนี้ วิ่งไปเรื่อยๆ เชื่อวะ นี่แหละ ถูกต้อง เรียบร้อย ไป ทุกคนกลับบ้านกัน เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่บ้านเลยแล้วกันนะครับผม ก็ได้ของมาค่อนข้างเยอะอยู่นะ ไป เจอกันที่บ้านครับผม เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็ได้ของจากดันเจี้ยนมาค่อนข้างเยอะอยู่นะ ส่วนมากก็จะเป็นของมีค่าเนาะ เป็นอัมพันธ์นะครับ ทับทิม ไข่มุกอัมพันธ์นะครับ นี่ แล้วก็มีหัวกะโหลกมาด้วยนะ ของสเกลตันนะครับผม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในที่นี้เนาะ ก็จะเป็นแก่นไฟเซอร์คลิงนะครับ นั่นคือเจ้านี่นั่นเองนะ ถามว่าสำคัญยังไงนะทุกคน คือมันสามารถเอาไปทำเจ้านี่ได้ครับ นี่เลยเป็นเตาเผาถ่านนั่นเองนะครับ แล้วก็โรงหลอมแร่นั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้นะครับค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะ เพราะว่าเราเนี่ยจะเอาไว้หลอมแร่ของเรานั่นเองนะ ผมโรงหลอมเนี่ยเนาะ แต่ว่าทุกคนสังเกตไหมมันใช้แก่นไฟเซอร์คลิงเนี่ยอย่างละ5เลยนะทุกคน นั่นก็แสดงว่าผมต้องไปหา Dungeon โครงกระดูกแบบเนี้ยอีกหลายที่มากๆเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าผมคงต้องไปหามาก่อนนะทุกคนน่าจะเยอะมากๆเลยนะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมคิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยต้องไปนอกรอบหาแก่นพลังงานก่อนนะ โอเคทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะเราก็ได้ไปประจนภัยเยอะแยะมากมายเลยนะสำหรับคลิปนี้ นี่ก็มีมอนมาบุกบ้านเลยนะโอ้โหโคตรเซ็ง <laughs> นึกว่าจะเอาตัวไม่รอดซะแล้วนะครับที่จริงก็ไม่รอดแหละ เจอกันอีกทีตอนที่ผมมีทุกอย่างแล้วนะทุกคนใน part หน้านะครับผมสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจก็ฝากกดติดตามกันด้วยเนาะวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ